มาบูไฮวันนี้นะครับเราไปกินบอนชอนกันนะครับ โอ้น่ากินมาก เออ เปิดมาที่ไก่ทอดคิมมารีทอด เออ มา เริ่มเลย อันนี้คือกิมจิทอดร้อนๆอุ้ยดวดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้ถ่ายฟุตนะครับ เออ มีคิมมารี มีไก่ทอด มีปลาทอดนะครับ ทุกคน อันนี้สั่งเป็นปีกนะครับ อันนี้ปลาทอดนะครับ เพิ่งมาเลยสี่ชิ้นรสฮอต น่ากินมากชิ้นใหญ่ โอเค เข้าปากไปหนึ่งกรุบอืม อร่อยอู้อร่อย อร่อย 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 มาลองอันนี้ลองจิ้มกับมายองเนสนะครับ ทุกคนเออบัญชาเขามีปลาด้วยนะอ่าโอเค อันนี้อะไรวะ หอมทอดเอ้ยเอ้ยงง อ่ะ อะไรวะ <laughs> ต่อด้วยคิมมารีนะครับโอ้ข้างในเป็นไส้วุ้นเส้นนะเลิศนะโอ้อร่อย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 โอ้มีความแบบเจ็บปากเจ็บคอ อันนี้แล้วก็ตักน้ำแกงส้มนะครับอ๋อไม่ใช่ซุปกิมจิทุกคน อันเต้าหู้อู้ร้อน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 เป่าก่อน เป่าอ่ากินยังเอ่ยอ่ากินแล้ว โอเคเลย โอเคเราก็กินกับข้าวสวยนะครับกินกับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆแบบ ถือว่าอร่อยมากอ่ามีการแบบว่าโอเคอ่ะกูกินอะไรต่อดีนะฮะอ่ะเลือกไม่ถูกเลยกู